สวัสดีครับผม ตอนนี้ วางดอกไม้จันทน์แล้วนะครับผม นี่ผมจะไป วางดอกไม้จันทน์หลวงปู่นะครับผม โอ้ ดีนะครับหล่น เมื่อกี้ถ่ายสตรีมลงช่อง YouTube เนาะ
เพราะเห็นคุณค่า
ต่อแถว
ความตั้งใจของศิษยานุศิษย์โดยมีท่านพระอาจารย์มหาประเสริฐพัฒจาโรเจ้าวาดวัดป่าแพ่งองค์ปัจจุบันนะครับและมีหลวงพ่อพระครูพิพัฒนาจารย์ที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลช้างม้อยท่านพระครูพิสารบุญญนิวิทย์เจ้าคณะตำบลช้างม้อยนะครับเรียกว่าเป็นสามแม่ทัพใหญ่ขับเคลื่อนงานการทำงานในวันนี้จนสำเร็จลุล่วงเป็นความสวยงามสมเกียรติแห่งธรรมบารมีที่หลวงปู่ได้บำเพ็ญมานั่นเองครับสำหรับท่านนะครับ
คนนักขนาดนะครับผม
นะครับ
ดอกไม้จันทน์ฝั่งนู้นเลยครับแถวซ้ายฝั่งดอกไม้จันทน์ฝั่งนู้นเลยครับ
ท่านที่ยังไม่ได้วางดอกไม้จันทน์นะครับก็ขอเชิญได้มาวางดอกไม้จันทน์นะครับคณะทำงานครับที่กองอำนวยการเป็นผู้ซุ่มอยู่เบื้องหลัง
นี่เลยครับผม นี่เป็นให้หยิบดอกไม้จันทน์แล้วก็ไปวางนะครับที่หลวงปู่เนาะ
ส่วนการวางดอกไม้จันทน์นะครับสามารถวางได้จนถึงสองทุ่มนะครับก็คือถ้าเลยช่วงพิธีการช่วงกลางคืนแล้วก็ไม่มีโอกาสได้วางแล้วนะครับ ท่านใดไม่วางดอกไม้จันทน์วางไม้หลัวครับ
เออ
ไม้หลัวนี่แหละสุดท้ายจริงๆเราจะบูชาไม้หลัวแล้วไปวาง ถวาย สรีระสังขารนะครับถวายแด่องค์หลวงปู่ไม้หลัวยังบูชาได้เรื่อยๆนะครับ
ตอนนี้วางดอกไม้จันทน์แต่ยังไม่ได้เผาจริงนะครับผมเผาเผาจริงสองทุ่มนะครับผม
ส่วนท่านใดที่จะรับโรงทานเติมกำลังก่อนเพราะว่า ถ้าจะอยู
เดี๋ยววางดอกไม้จันทน์ก่อนเสร็จก็ไปกินโรงทานกันต่อ
่ยาวเรี่ยวแรงก็อาจจะหดหายไปเชิญตามเติมพลังก่อนนะครับเชิญตามพลังก่อนเติมพลังก่อนนะครับ
ยาวเลยนะครับวันนี้นะ
โรงทานยาสมุนไพรของท่านสจกิ่งนะครับสจกิ่งนางสาวชัญญาภาพิริยะอนันต์ นำยาสมุนไพรนะครับ นำยาสมุนไพร มามามอบให้
ลืมใส่หมวกมานะครับฮ้อน นะครับผม
ตั้งไว้ที่ด้านหน้ากองอำนวยการก็มีตั้งไว้ที่วงดนตรีก็มีนะครับแต่วงดนตรีนั้นไม่เห็นป้าย เสียดายครับเสียดายแต่ไม่เป็นไรครับไม่ต้องกลัวว่าแจกไม่หมดเย็นนี้หมดครับ
กราบไหว้สาหลวงปู่เนอะ หลวงปู่พระอุปถัมภ์
เย็นนี้หมด
ศาสนสนคุณพัด
แล้วท่านใดที่ยังไม่ได้
หลวงปู่ผดุงนันทตโลเนาะไหว้สานะครับเนอะ
ยาสมุนไพรอย่าเพิ่งกลับนะครับ รอกลับตอนสองทุ่มเพราะว่าต้อง
ลูกมาวางดอกไม้จันทน์หลวงปู่แล้วเนอะ
รับนะครับต้องรับ รับ
ขอหลวงปู่สู้เจ้าวันสวรรค์ชั้นฟ้าเนอะ
ยาสมุนไพรก่อน นะครับ แล้วก็ขนมนะครับอย่าลืมพิธีกรด้วยนะครับ
สาธุ
ชุดปกติขาวขอเรียนเชิญ
ประชาชนนักขนาดนะครับวันนี้เนาะ
ขอเรียนเชิญบันทึกภาพนะครับถ่ายภาพส่วนท่านที่ปฏิบัติงานอยู่ก็ก็ปฏิบัติงานไปเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะแจกของที่ระลึกนะครับของที่ระลึกส่วนดอกไม้จันทน์นั้นมาได้นะครับมาได้วางไว้ตรงนั้นแหละก็จะไม่เคลื่อนย้ายไปไหนนะครับเป็นความเมตตาอย่างยิ่งที่พระเดชพระคุณพระพรหมเสนาบดีกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะภาคเจ็ดซึ่งพระเดชพระคุณท่านอยู่ให้กำลังใจกับคณะศรัทธาเห็นศรัทธาสาธุชนศิษยานุศิษย์
นี่ได้ขึ้นมาไหว้หลวงปู่
ตากแดดแดดร้อนนะครับท่านก็อยู่ให้กำลังใจนั้นเป็นความเมตตาของพระมหาเถระต่อ
บนนี่เลยนะครับผมวาง ดอกไม้จันทร์หลวงปู่เนาะ บน แต้น
คณะศิษยานุศิษย์ขององค์หลวงปู่ชุดปกติขาวนะครับที่มาปฏิบัติงานขอเรียนเชิญนะครับมาบันทึกภาพที่ที่จุดที่นัดหมายกันไว้นะครับขอเรียนเชิญนะครับชุดปกติขาว
นกหัสดีลิงเลยนะครับผม นะครับใครมาเคยหันนกหัสดีลิงว่ามันดิ้นได้อย่างใด ดูนะครับผมทุกที่จะมีเสียงด้วยนะครับ
ที่มาปฏิบัติงานขอเรียนเชิญมาบันทึกภาพในจุดที่นัดหมายไว้ครับ วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาจะเป็นพิธีสลายสรีระสังขาร นะครับจะเป็นพิธีสลายสรีระสังขาร
นี่วางดอกไม้จันทร์เสร็จเพื่อก็มี
โดยจะมีพิธีสวดมาติกาจากนั้นทอดผ้าไตรบางสกุล
เอ่อ เอ่ออะไรอย่างพุทธอยเหรอ
และสดับรับฟังการแสดงพระธรรมเทศนาแบบพื้นเครือ
ของชำร่วยของหลวงปู่แจกให้นะครับผม
จากนั้นพิธีจโลงและขอขมาสรีระสังขารเผาจริงนะครับเผาจริงสุดท้ายอยากให้ทุกท่านได้ร่วมสัมผัสกับบรรยากาศที่ศิษยานุศิษย์ได้น้อมถวายเป็นอาจริยบูชาในครั้งสุดท้ายท่านจะเห็นว่า ในอาณาบริเวณนั้นจะเต็มไปด้วย พลุตะไลไฟพะเนียงที่จะเกิดขึ้นในช่วงเวลาสองทุ่มซึ่งเป็นเวลางดงามอย่างดีนะครับที่ หลวงปู่ได้จากลาคณะศรัทธาไป อย่างนิรันดร์เราก็จะเหลือเพียงภาพแห่งความทรงจำที่ถูกบันทึกไว้โดยเครื่องบันทึกภาพวิดีโอบ้างโทรศัพท์บ้างส่งต่อกันไป
ขอนี่มาอันได้ก็
อนาคตต่อไปข้างหน้า
ขอบคุณนักๆนะครับ
การสร้างบารมีธรรม
นะครับผมอันนี้
ทำอย่าง
ของดีจากหลวงปู่นะครับผม
ทุกคนอยู่
เดี๋ยวไปปั่นให้คุณแม่หนึ่งอันนะ
เช่นเดียวกับหลวงปู่
ไหว้สาเนอร์หลวงปู่นะครับผม
ตามประวัติแล้วท่านรับอิทธิพลไม่รับอิทธิพลที่ไหนเลยนะครับรับอยู่เฉพาะที่วัดนั้น
นะครับ อันนี้เป็น
ใดที่จะมา นิมนต์ท่าน
อ่า
ที่วัดและไม่ไป
อะไรอย่างพุทธองอ่า งานที่หลวงปู่เคยทำนะครับเนาะ
ปู่ได้ดำรง อยู่นานมานะครับ
อันนี้ก็ แจกของชำร่วยกัน อ่านะครับผม นกนี่อ่านกฮัสลีลิงนี่แบบจะไปหาแบบดีนะครับผม สามารถ กระดิกหูดิ้นงวงได้นะครับผมเผลอๆมีเสียงช้างฮ้องด้วยนะครับผม บื้นก็จะ อ่าได้เวลาเผาไหม้ส่ง นกกับปลาสการของหลวงปู่ ไปสู่ป่าหิมพานต์นะครับผม หรือว่าไปสวรรค์ชั้นฟ้านะครับผม นี่นะครับผมคนมาวางดอกไม้จันทน์เพื่อก็ได้ของดีกัน
น้อง
สักพ่องก็ไป บูชา
กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะภาคเจ็ดเจ้าวาดวัดปทุมคงคาประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์ที่ได้ให้ความเมตตามาประกอบพิธีในวันนี้จนแล้วเสร็จอย่างงดงาม
ของดีกันเนาะ
น้อมส่งพระเดชพระคุณพระเทพสิงหวราจารย์รองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ น้อมส่งหลวงพ่อพระครูวิพิธศาสนาธรและพระมหาเถระทุกรูปทุกนาม
อันนี้แจกนะครับ ขอบคุณครับผม
น้อมส่งพระเดชพระคุณพระ
อ่าเนี่ยนะครับผม
ปัญญาเมธี
ได้ ยา
น้อมส่งพระเดชพระคุณพระราช
ฤาษีดวงโอ้ดีนะครับผม
รองเจ้าคณะภาคเจ็ดวัดปากน้ำที่ได้ความเมตตา
จากท่านสจกิ่งนะครับผมเนี่ยนะครับเพิ่นเอามาแจกเนาะ ขอบคุณนักๆนะครับผม
สมาคม
ส่วน
โดย
บูชาของดีเรียบร้อยนะครับผม บูชาปตานแล้วนะครับผมกำลังไปเอาแตงมาจากบูชาเหลือก็หลัวน้อยเดียวนะครับผม ส่วนของดีเรียบร้อยนะครับผมเพิ่นบูชากันปิ๊กไปหมดแล้วนะครับผม อ่าตะกี้เปิ้นเปิดให้บูชาตรงนี้เนาะตอนผมไลฟ์ยังมีอยู่เนาะไม่ไปเอาสแตงมาจากบูชามาเอาไปถ่ายทำจะมานะครับผมอย่างนั้นก็ได้อ่า อ่านี่จากหลวงปู่มา ของดีมาเนาะ นี่บริเวณงานนะครับผม